เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
12 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดต เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกที่กระทรวงการคลังประกาศผลการอุทธรณ์หรือยื่นอุทธรณ์สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในวันนี้วันแรก คลิปนี้เราจะมาเปิดวิธีเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 รอบเก็บตกทางออนไลน์กันนะคะ สามารถเช็คได้ง่ายๆด้วยตนเองนะคะ กระทรวงการคลังเปิดระบบให้ตรวจสอบสถานะ ประกาศผลอุทธรณ์ว่าผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติแล้ววันนี้วันแรกนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
คืบหน้าล่าสุดภายหลังจากกระทรวงการคลังประกาศ เปิดให้ผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาได้ตั้งแต่ 1 มีนาคม จนถึง 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โดยกระทรวงการคลังเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ตามเงื่อนไขที่ได้กำหนด มีผู้ไม่ผ่านคุณสมบัติทั้งสิ้น 1,266,682 ราย ซึ่งล่าสุดในวันนี้ 12 มิถุนายนถึงวันครบกำหนด ผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติและทำการยื่นอุทธรณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถเช็คสิทธิ์ทางออนไลน์ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ทีนี้มาดูวิธีเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ว่าผ่านหรือไม่ผ่านหรือรอบเก็บตกทางออนไลน์กันนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th จากนั้นคลิกตรวจสอบสถานการณ์ลงทะเบียนนะคะ ใส่เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ จากนั้นคลิกตรวจสอบข้อมูล ก็จะทำให้เราทราบแล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ และสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติในรอบเก็บตกสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ 3 ธนาคาร คือกรุงไทยออมสินธกส ตามวันและเวลาที่หน่วยงานกำหนดนะคะ และสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด อย่าลืมนะคะว่าถ้ายืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนายนนี้ ท่านจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง 3 เดือน รับเงินซื้อสินค้าสูงสุดถึง 1,200 บาทนะคะ ช่วงเวลาที่ยืนยันตัวตนและวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็คือ ไปยืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนายน จะเริ่มใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคม รับเงินรูดซื้อสินค้าทั้งสิ้นสูงสุด 1,200 บาทนะคะ